สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Topstory เช่นเคยนะครับ วันนี้ The Sandbox เดินทางมาถึงวันที่ หกสิบแปด นะครับ เหลือเวลาอีกแค่ หนึ่ง วัน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ยังไงเพื่อนๆ ก็เร่งสุดฝีมือเลยนะครับ ก็จะใกล้สิ้นสุดซีซั่นแล้ว ยังไงก็พยายามมาทำ game jam ด้วย ผมก็เริ่มเริ่มลงให้แล้ว แล้วก็ตัว quest อันไหนก็เริ่มทำได้เลยครับ โอเคครับ โดยตัววันนี้นะครับของ map ก็ชื่อว่า Sports Land นะครับ ก็พอเล่นได้ปุ๊บก็จะเป็นเอ่ออ่าสิบ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดนะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ quest ครับ โอเค ก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วก็ไปดูที่ตัวคลิปได้เลยครับ
กระดานเทรด Bitget ฟรีค่าธรรมเนียม spot ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามารถปั้นพอร์ตจากเล็กไปใหญ่ได้ด้วยตัวคุณเอง มีระบบ Copy Trade และระบบ Demo Future สำหรับให้ทดลองเล่นกัน รวมถึงพิเศษสุดวันนี้สำหรับคนที่สมัครจะมีโอกาสได้รับรางวัลถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และพบกันที่ bitget ดอท คอม
โอเคครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาถึงตัวตัว map นะครับ ก็อย่าเพิ่งเดินนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมคำสั่งเอ่อ respawn ไว้ก่อนนะครับ ก็เราจะใช้คำสั่ง respawn เพื่อทำให้วิ่งได้เร็วที่สุดนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเราออกทางลายนี้ครับ จะเป็นการเก็บ voxel ก่อนตั้งแต่อันแรกนะครับ นี่ครับ โอเค นี่ เดินตามทางนี้ได้เลยนะฮะ ปุ๊บ แล้วก็ นี่ครับ ขึ้นทางนี้ ปุ๊บ แล้วก็ respawn กลับมานะ นี่ครับ ขึ้นมาทางนี้ โอเคไปตามทางเลยฮะ นี่ขึ้นมาเรื่อยๆโอเคครับ ปุ๊บ ขึ้นมาทางนี้ ก็โดดออกไปครับ แล้วก็ respawn ทีนึงฮะ โอเค อันนี้จะ speedrun ด้วยฮะ โอเค มาตามทางนี้ฮะ แล้วก็กระโดดลงไปครับ โอเคครับ แล้วก็ขึ้นไป โอเคครับไปทางนี้ต่อฮะ ออกนี่ ออกขวาฮะ ปุ๊บไปทางนู้นต่อฮะ ชุไปทะเลทราย ปุ๊บออกนี่ ปุ๊บ แล้วก็เหวี่ยงขวา ซ้ายกระโดด ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับ หนึ่งนาทีสี่วิเท่านั้นครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไปกันเลยนะครับ โอเค respawn กลับไป ต่อไปอันนี้ก็จะเป็น quest เก็บป้ายนะครับ โอเค เราให้เราเตรียมตัวให้ดีนะ กดคุยฮะ ปุ๊บ แล้วก็วิ่งไปเลยฮะ นี่วิ่งไปทางนี้ โอเคครับ คุยปุ๊บ แล้วก็ respawn ครับ กลับมา แล้วก็ไปต่อฮะ นี่ ชิดมุมไว้ ชิดมุมไว้ฮะ โอเค ขึ้นมา ขึ้นมาทางนี้ฮะ ปุ๊บ ก็ออกไปเลย โอเคครับ แล้วก็ไปตามทางนี้ฮะ นี่ ขึ้นมาทางนี้ฮะ ขึ้นมา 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 กระโดดอีกทีนึงฮะ เก็บป้ายครับ แล้วก็ถอยออกมา โดดลงมาเลยฮะ แล้วก็ตรงยาวไปทางนู้นครับ ผมทำได้ ห้าสิบห้า วิ ไม่รู้จะเร็วกว่านี้ไหมโอเค เดี๋ยวรอดูนะ โอเค ก็อันนี้มันอยู่จังหวะการโดดเท่านั้นครับ ใครจะจังหวะโดดดีมันก็ทำเวลาได้เร็วนะฮะ โอเค นี่นะห้าสิบห้าวิสี่สิบเก้าแล้วโอ้โหเอาแล้ว สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าว่ายังไงว่ายังไงทันไหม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 โอ้โหไม่ทันนะก็เฉลี่ยประมาณห้าสิบห้า ห้าสิบหกวิจริงๆก็น่าจะลดได้เร็วกว่านี้นะครับ โอเคครับพอเสร็จ quest นี้เราก็ไป quest นี้ต่อนะครับ แอนนาแอนนาน้องคนนี้ฮะเดี๋ยวจะขึ้นไปที่จุดเดิมนะ โอเคครับคุยเสร็จแล้วก็วิ่งเลยฮะ ขึ้นมาทางเดิมฮะ วิ่งอย่างนี้มันจะช้าแล้วจริงๆต้องหาจังหวะที่มันกระโดดได้ดีๆมันก็จะเป็นจังหวะฟุกแล้วกันผมก็เรียกจังหวะฟุกโอเค เพราะบันไดมันเป็นซอยขั้นถี่ฮะโอเคครับมาทางนี้ฮะแล้วก็ขึ้นบันไดนี้ฮะ คุยกับนกครับคุยแล้วก็หันโดดไปข้างหลังเลยฮะ นี่ฮะ อุ๊บ เด้งไปทีหนึ่งฮะยี่สิบสองวิโอเคช้าไปนิดนึงฮะไม่เป็นไร แล้วก็ไป quest เดี๋ยวไป quest ด้านหลังนู้นก่อนครับโอ้เดี๋ยวค่อยข้างหลังค่อยทำก็ได้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเอาใกล้ๆก่อน เจสซี่นะครับอันนี้ ก็เป็น quest เอ่อเขาเรียกติดป้ายติดรูปนะครับโอเคคุยแล้วก็กด E นะฮะติดรูปภาพแล้วก็ไปวิ่งต่อไปเลยครับ โอ้ติดหมาเมื่อกี้ โอเคครับไม่เป็นไรครับลงมา กดป้ายนี้ฮะ โอเคครับช้าไปนิดนึงครับโอเค เลยไปสองวิฮะโอเค ปุ๊บนี่สิบห้าวิช้าไปหน่อยฮะ ก็พยายามทำให้เร็วๆก็ได้อยู่นะครับ ต่อไปก็เป็น quest เออ quest เอ่อบาสเกตบอลครับวิธีทำก็คือให้เอาบาสเกตบอลวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ คุยแล้วเราก็ รีบกระโดดขึ้นไปฮะ นี่ครับปล่อยให้ลูกบอลเลยก็จะใช้เวลาน้อยมากครับแล้วก็รีบมาเก็บถ้วยครับ ลองขึ้นรอดูเวลานะครับเวลาจะมาประมาณแค่ไม่เกินหนึ่งวิครับเนี่ยลองดูครับวิธีทำ quest บาสเกตบอลก็ประมาณตรงนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวเหลือ quest ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวทำแถวโซนนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปทำตรงอื่นนะฮะโอเค ต่อไปก็เป็น quest ของเรนะครับแล้วก็คุย โอเคครับนี่คุยนี่แล้วก็ เก็บสเก็ตบอร์ดนะฮะ ปุ๊บ โอเคปุ๊บกระโดดขึ้นไปฮะโอเคได้เก้าวิฮะดีเลยครับเวลาสวยเวลาใหม่เลย ต่อไปครับก็ เอาเดี๋ยวสองเอาเหลือตรงไหนอีกอันนึง อ๋ออันนู้นอันสุดท้ายคานิโค เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกันครับไปนี่ก่อน อันนี้จะเป็นเอ่อ quest เก็บลูกบอลนะเดี๋ยวรอรอไอ้แท่นสีส้มๆลงมาก่อนนะเราก็จะขึ้นไปชั้นบนนะเดี๋ยวลงมาใหม่แล้วกัน มันมี quest วิ่งอีกแล้วก็ quest ตรงนั้นอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบ โอเค ก็ quest วันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายเลยครับ อันนี้ครับวิธีทำมันก็จะเป็น bug ด้วยแล้วก็ทำให้เวลาได้เร็วๆนะนี่ พยายามวางลูกบอลให้มันอยู่ใกล้ๆเส้นตรงนี้ครับถ้าใกล้ๆมากมันจะหายนะกดหยิบมาวางไว้อย่าให้มันหายเอาง่ายๆครับ นี่ฮะ เสร็จปุ๊บเราก็คุยกับคนนี้แล้วก็เอาชุดลูกบอลชนชนเข้าโกเลยฮะเนี่ยปุ๊บเข้าโกไปเลยก็จะใช้เวลาไม่เกินวิหนึ่งฮะ quest นี้ ถือว่าเร็วมากเห็นไหมครับขึ้นมาวิเดียว ต่อไปก็จะเป็น quest เอ่อ เอา quest นี้ก่อนแล้วกัน quest วิ่งฮะ เราก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คุยแล้วก็วิ่งเลยฮะ ตามลายฮะตามลายนี้ฮะลายเมื่อกี้ที่เราเก็บเหรียญนะครับนี่ โอเคครับ ไปทางนี้ฮะ ไปทางนี้ฮะ ไปเรื่อยๆฮะ โอเคครับ มา มาฮะ ขึ้นมานี่เลย โอเคครับ ขึ้นไปครับ ออกขวา ปุ๊บ ขึ้นมา เฮ้ย จุ๊บ มา สามสิบสามวิ เป็นไงครับ แจ่มเลย โอเคครับ เวลาใหม่ฮะ ต่อไปก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นป้าย เอส แอล นะครับ ก็เขาจะให้เราเก็บชิ้นส่วนที่มันแตกนะครับ สามชิ้น โอเค กดคุยแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยครับ อันนี้ฮะ แล้วก็สามอัน โอเค สิบวิ สวยงามครับ อ๋อ เหลืออีกอันหนึ่ง quest ฝั่งนู้นใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นแล้วกันนะ โอเค ขึ้นหลังคาไปเลย อ๋อ quest นั้นจะเป็น quest ลูกบอลเหมือนกันนะ ลืมลืมลืม เมื่อกี้ลืมทำนะ โอเค เราก็ไปทางนั้นเลยนะ โอเค ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เนี่ย ทางบันไดตรงนี้มันจะช้านิดนึงนะ โอเค เราขึ้นมาตรงนี้เป็นกล่องใช่ไหมครับ แล้วก็เดินทางทะลุกล่องนี้มา นี่ แล้วก็ลงสนามบอลตรงนี้ quest นี้ก็นี่ครับ วิธีทำให้เร็วว่าเอาลูกบอลเอาลูกบอลนะ หยิบไปฮะ หยิบไปฮะ หยิบไปไว้ใกล้ๆโกครับ เราต้องยิงโกมาฝั่งนี้นะ นี่นี่นี่อ๋อ หายหาย เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาไว้ใกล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 ้โกเนี่ยฮะ อ่า เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรารับ quest เราจะได้หมวกมาแล้วเราก็จะวิ่งใส่เลยนะ ปุ๊บเนี่ยครับ เราก็วิ่งใส่ วิ่งใส่เลยฮะ ปุ๊บ เตะบอลใส่แล้วก็ขึ้นไปเก็บถ้วยครับ สีทองครับ โอ้โห เก็บถ้วยช้าไปหน่อยฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็นี่ครับ quest วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ค่อนข้างง่ายเลย เนี่ยมีชุดมาให้เสื้อเสื้อบอลนะ โอเค ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กำลังใจให้ด้วย แล้วก็กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ